นตัวเราก่อนเลย ดาราคือประชาชน แล้วเราก็เป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ญาติพี่น้องเรา พ่อแม่เรา เพื่อนเพื่อนเราใน Facebook เพื่อนเพื่อนเราในโซเชียล คนที่ติดตามเรา เขาสะท้อนปัญหามา เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างไหม ก็อย่างที่บอกแหละว่าเรามีทุกวันนี้ได้ เพราะประชาชนให้การสนับสนุน เกิดเราเอาตัวเราเองสบาย วันหนึ่งประชาชนไม่สนับสนุนเราแล้วอะชื่อเราตรงนี้จะยังอยู่ไหม สิ่งที่เรา call out ออกไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน มันไปเข้าข่ายความผิดได้อย่างไร เราไปสร้างความแตกแยกตรงไหน จริงๆแล้วเราสามารถทำได้ตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่จะสามารถวิพากษ์วิจารณ์การทำงานอะไรต่างๆได้หมด เพียงแต่เราไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่มันรุนแรง มันหยาบคายอะไรเงี้ย มันก็ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผมมองแล้วว่ามันไม่ผิดแน่นอน สมมุติถ้าเขาบอกว่ามีคำหยาบ มีคำว่ากูคำเดียว ถามว่าถ้าคำว่ากูคำเดียวเนี่ยสามารถให้เรามีความผิดได้เนี่ย ต่อไปมนุษย์ทุกคน ประชาชนทุกคนจะต้องพูดครับผม เธอ ท่าน ถูกไหม เราไม่ได้ด่า ไม่ได้ไปสร้างความเสื่อมเสียอะไรเลย แล้วเราก็บอกให้เห็นถึงปัญหา จริงๆผมก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณคุณสนธิยาที่ทำให้ผมรู้ว่าเสียงของผมตอนนี้มันดังแล้ว มันเป็นพลังแล้วที่ต่อไปผมจะสามารถนำปัญหาของประชาชนเนี่ยมาสะท้อนให้รัฐบาลเห็นได้ ผมต้องเผชิญหน้าต่อไปตราบใดที่ปัญหาของประชาชนยังไม่ได้รับการแก้ไข คือถ้าเราถอยออกมาเนี่ยเท่ากับว่าเรายอมแพ้กับสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมกับเรา เราไม่ได้เรียกร้องให้คนมาสร้างความวุ่นวาย เราเรียกร้องให้ภาครัฐบริหารจัดการปัญหาให้อย่างโดยเร็ว แก้ไขปัญหาให้ให้เร็วขึ้น ซึ่งผมมองแล้วว่าเขาน่าจะฟังเรา ในเมื่อเขาบอกว่าเรามา call out อาจจะสร้างความเสียหายให้เกิดกับภาครัฐ แปลว่าคุณคุยกับภาครัฐได้ใช่ไหม ทำไมคุณไม่เอาเวลาตรงนั้นอะมานั่งอ่าน อ่านรายละเอียดอ่าน detail ว่าเขาต้องการสื่ออะไร เมื่อรู้เสร็จแล้วคุณควรจะเป็นกระบอกเสียงแทนเราไหม เพื่อไปบอกผู้มีอำนาจให้มาแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ มันน่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าที่จะเอาเวลาตรงนั้นไปยื่นให้ตำรวจแล้วก็มาฟ้องร้องดารา แทนตัวเราก่อนเลย ดาราคือประชาชน แล้วเราก็เป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ญาติพี่น้องเรา พ่อแม่เรา เพื่อนเพื่อนเราใน Facebook เพื่อนเพื่อนเราในโซเชียล คนที่ติดตามเรา เขาสะท้อนปัญหามา เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างไหม ทำเท่าที่เราทำได้ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเรามีทุกวันนี้ได้ เพราะประชาชนให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาร้องขอ ให้เราช่วยเราจะนิ่งดูดายได้ยังไงเกิดเราเอาตัวเราเองสบายวันหนึ่งประชาชนไม่สนับสนุนเราแล้วอะชื่อเราตรงนี้จะยังอยู่ไหมส่วนประชาชนบางคนเห็นต่างอาจจะคิดว่าผมหิวแสงออกตัวทางการเมืองร้านว่าเราเป็นผู้ขัดแย้งหรืออะไรอันนั้นผมไม่โกรธนะครับก็เคารพสิทธิของท่านแต่ขอให้เข้าใจเจตนารมณ์ของผมว่าผมทำเพื่อประชาชนจริงๆประชาชนที่เดือดร้อนเพราะเขาสนับสนุนผมมาแล้วฝากนักการเมืองท้องถิ่นทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับท่านเป็น บุคคลที่ประชาชนเลือกมาท่านเข้าถึงประชาชนได้ง่ายกว่านักการเมืองระดับชาติเพราะฉะนั้นท่านดูแลเข้าไปนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าท่านทำงานในการเมืองอ่ะ ท่านจะนั่งอยู่ในสภาได้แค่สี่ปีแต่ถ้าท่านเป็นผู้แทนคนดีอ่ะท่านจะนั่งอยู่ในใจประชาชนตลอดไป ทำผิดทำพลาดขอโทษ ขอโทษด้วยความจริงใจ แล้วเดินใหม่เหมือนเหมือนเวลาเราจะปลอบใจใครสักคนอ่ะอันนี้มันไปไม่ไหวมันไม่ใช่ถอยออกมาหนึ่งก้าวถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วกระโดดไปให้ไกลกว่ามามองปัญหาที่แท้จริงชั่วโมงนี้อะไรที่จะแก้ปัญหาได้มากที่สุดอย่าลืมนะล็อกดาวน์มากี่วันแล้วจะเป็นอย่างนี้อีกสิบสี่วันสิบสี่วันสิบสี่วันต่อไปเหรอคนจะต้องตายกันหมดก่อนไหมในช่วงนี้อะไรที่จะทำได้ถ้าภาคประชาชนภาคเอกชนเขามีความสามารถที่จะทำได้รวดเร็วกว่าเราควรให้เขาทำไหมใครไม่มีความสามารถก็เปลี่ยนเอาคนที่มีความสามารถ มาทำงานนะครับ